ก็ไปอ่านเจอมานะคะทำให้โอฉุกคิด ตามด้านบนนี้เลยนะคะ โอไม่ได้เป็นคนกล่าวนะคะ แต่ว่าหนังสือกล่าวไว้มันทำให้โอฉุกคิดอย่างนี้ค่ะว่า เขาบอกว่าคนที่รักเราจริงใจกับเราและหวังดีกับเราจริงๆ เขาจะไม่มีวันพูดถึงเราในทิศทางที่ไม่ดี เขาจะไม่พูดถึงข้อเสียของเรา เขาจะไม่กล่าวหาเราไม่นินทาไม่พูดถึงเราในแง่ร้าย เมื่อลับหลังเรา เขาจะไม่พูดสิ่งเหล่านี้ค่ะ ให้คนอื่นฟังในทางที่มันไม่ดีเนาะคือพออ่านเจอแล้วเนี่ยนะคะ โอก็มันทำให้โอนึกถึงคนคนหนึ่งนะคะ ที่เราเคยแบบสนิทคบค้าสมาคมกันนะคะ คุยกันอะไรประมาณนั้นนะคะ คือเขาตัวเขาเองนะคะ ก็เอาเราเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ อารมณ์แบบประมาณว่าคบซ้อนแต่ก็นินทาเราอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้คนคนนั้นก็เอาเรื่องราวเกี่ยวกับตัวโอเนี่ยไปโพสต์ในทิศทางที่ไม่ดีเช่นกันนะ ทีเนี้ยพออ่านเจอแล้วแบบฉุกคิดมาก คือคำมันทำให้โอนึกถึงคำพูดของเขาอะค่ะ ที่บอกว่าฉันให้เกียรติคุณ ฉันเคารพคุณ ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณ นี่นู่นนั่นนะคะ มันจริงหรือเปล่า ถูกไหมแบบพออ่านเจอฉุกคิดว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าในสิ่งที่เขาพูด เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่สามารถวัดคนได้จากคำพูด แต่การกระทำอะค่ะ มันจะสะท้อนคุณค่าของคำพูดของคนคนนั้นนะคะ ก็แค่ฉุกคิดนะคะ และที่สำคัญเองโอก็มันทำให้โอนึกถึงมันก็จริงที่สำคัญเองที่พูดอยู่ตรงนี้โอก็ไม่ได้เป็นคนที่ดีเลิศเลออะไรมากมาย โอจะชอบบอกตัวเองเสมอว่า เราคือคนที่ธรรมดา แต่เรายังพัฒนาได้อีก คือเวลาที่เราบอกว่าเราเป็นคนดีอยู่แล้วอะสิ่งที่โอกลัวที่สุด โอกลัวว่าตัวเองจะไม่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ เพราะเราไม่มีวันรู้หรอกว่าเราดีหรือยัง บางทีเราอาจจะดีอยู่ในบ้าน ดีแต่กับคนในครอบครัว แต่เราไม่ได้เป็นคนดีของสังคม โอก็เลยบอกว่าโอจะพูดในฐานะที่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่ใช้ทรัพยากรบนโลกใบนี้ แล้วถ้ามันมีอะไรที่ตัวโอเองสามารถสร้างคุณค่าให้กับบนโลกใบนี้ได้ โอก็จะทำอะไรประมาณนี้ก็คือจะบอกตัวเองอย่างนี้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นแบบคืออ่านแล้วก็มันก็แบบทำให้โอรู้สึก กลับไปคิดฉุกคิดเนาะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนอย่าลืมว่านี่แหละค่ะ กฎแห่งการวัดความจริงใจของคน ที่เราจะสนิทกับเขาก่อนที่เราจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นอะไรกับเขาเนี่ยมันมีกฎนี้โอ้ว่ามันก็จริงนะเพราะถ้าคนที่เรา รักเขาจริงๆอ่ะเหมือนเรารักลูกรักคนในครอบครัวเราอ่ะเราก็จะไม่ไปพูดถึงเขาในทิศทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะแต่มันก็มีข้อยกเว้นนะเอาเป็นแบบว่า หนังสืออาจจะเขียนแบบได้สวยงามเนาะแต่โอว่า ในแง่ของชีวิตจริงมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราเองอาจจะต้องพูดถึง ในสิ่งที่ ไม่ดีของคนอื่นบ้าง แต่กฎของโอคือ เราจะไม่เป็นคนที่เริ่มก่อน นึกออกไหม เราจะไม่เป็นคนที่เริ่มก่อนเพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราจะต้องพูดถึงคนอื่นในทิศทางที่ไม่ดีหรือว่าความไม่ดีของเขาเนี่ย บางทีเขาอาจจะอย่างเช่นยกตัวอย่าง เราจะยอมให้คนอื่นใส่ร้ายเราไหมไม่โดยเฉพาะถ้าเป็นสังคมที่เราต้องอยู่สังคมที่เราต้องไปสังคมที่เราต้องทำงานสังคมที่เราต้องเจอกันบ่อยๆแล้วถ้าหากว่ามันมีใครอ่ะ แบบไปพูดจาใส่ร้ายพูดจาถึงเราใน ทิศทางที่มันไม่ดีอ่ะ โอ้ว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาชี้แจงความจริงที่มันเป็นจริงๆให้สังคมเข้าใจบ้างเนาะบางครั้งการปล่อยให้คนอื่นพูดจาเหลวไหลพูดจา ใส่ร้ายบิดเบือนความจริงที่มันเป็นจริงๆและเรากลายเป็นคนไม่ดีในสังคมที่เราต้องอยู่อาศัยในสังคมที่เราต้องทำมาหากินอยู่อ่ะ บางครั้งเราก็จะต้องลุกขึ้นมาชี้แจงเนาะ ซึ่งการชี้แจงนั้นมันอาจจะเป็นการที่เราเองก็ต้องพูดถึงเขาในส่วนที่มันไม่ดีของเขาจริงๆบ้าง เพราะความจริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่โอเชื่อว่าความจริงที่มันเป็นจริงๆอะค่ะ มันจะจริงอยู่เสมอ ก็ประมาณนี้อันนี้คือเรื่องราวฉุกคิด และไปอ่านเจอนะคะก็ประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ